ใส่เอาไว้โรยหน้า โอ้ หน้าตางามแต่ว่า งามคือแม่ครัวเลยตัวนี้ ซิมนำแน่ ในการบ่ เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นครับ มีปลาหมึกพร้อมอยู่นี่ ในนี่ เห็ดฟาง หลายอย่างเลยมื้อนี้ ต้มยำกุ้งน้ำข้น สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอาและน้าบ่าว ครับผม ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว ร่วมกับทางต่างประเทศ ทุกๆประเทศ สู่คู่สู่คนเนาะครับผม ครับ สำหรับวันนี้ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่บรรยากาศยามค่ำคืน ยามแลง อยู่กับช่องเก่งดาวซาวบ้านเฮาครับ เหมือนเก่าเหมือนเดิม
ค่ะ
กับหนูดาว เฮ็ดหยังนี่
อุ่นข้าวเย็น
โอ้ อุ่นข้าวครับ
ข้าวเหนียว
ได้หยังกินแลงมื้อนี้
ลาบปลาหมึก
<laughs> เป็นแนวใดลาบปลาหมึก
ลาบคือจั่งลาบไก่นี่
แล้วจากเวียกจากงานครับ จากทำการทำงานแล้วก็เข้าห้องเฮ็ดเวียกงานบ้านมัน เฮ็ดแนวอยากแนวกิน มีหยังแหน่เนาะ
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่เฮ็ดหยังกินนี่
ตำข้าวปุ้นกิน
ตำใส่ข้าวปุ้น หน่วยใหญ่นี่ เอาหอยแมงภู่ว่าสิตำ ตำใส่หยัง ข้าวปุ้นอีกแล้ว เดี๋ยวสิปลาหมึก ปลาหมึกนี่ อ้อ ซอยบางๆ ลาบเนาะ ลองลาบเบิ่งครับ นึ่งข้าวฮ้อนๆ กำลังนึ่งข้าว หอยแมงภู่ลวกแล้วครับ อบมาเรียบร้อยแล้ว ใหญ่ๆ
ใส่หลายบ่ได้ เผ็ดแฮง พริก
จวดๆ แล้วไปเมนูหนึ่งแหละครับ ตำข้าวปุ้นใส่หอยแมงภู่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อายทุยๆ ครับ เดี๋ยวยังอีกหยังบุ หนูดาวเฮ็ดแนวกินอีกก่อน บ่ทันแล้วเบิดครับพี่น้อง ครับ อันนี้เป็นปีกปลาหมึก ปีกปลาหมึกมันสิแปะๆ หนูดาวลอกหยังมันออก หนังมันบ่ ให้มันสีขาวๆ จักหน่อย เฮาก็มาหั่นบางๆ ลองลาบมันครับ ลาบข้าวคั่วหัวหอมพริกป่น
เฮาก็ลาบกันอยู่ หั่นเป็นชิ้นก่อนก็ได้ เท่านี้ก็ได้
แผ่นใหญ่ปานนั้นเลยบ่
แล้วมันก็หด
หอมใส่หยัง
ใส่ลาบปลาหมึก
ใส่เอาไว้โรยหน้า
ต้มยำ
ต้มยำนะจ๊ะ มีต้มยำน้ำข้นพร้อมพี่น้อง มื้อนี้มีหลายอย่างเลยแนวกิน แต่ว่าก็
ต้มยำเป็นของมื้อวาน
มื้อวานที่เฮา
แยกไว้
แช่ตู้เย็นไว้ แยกไว้ กินบ่เบิด เอามากินอีกใหม่ โอ้ หน้าตาคืองามแต่ว่า งามคือแม่ครัวเลยตัวนี้ เบิ่งครับ คนลาบจักจานน้อยๆเนาะ บ่ได้ปั้นกินกับข้าวเหนียว หนูดาวมันสิคนลาบปลาหมึก
บักพริกคั่วเองเผ็ดอยู่เด้นี่
บักพริกกะคั่วเอง ข้าวคั่วกะคั่วเอง ข้าวคั่วหัวหอม บักนาว ชูรสครับ แค่นั้นแหละครับ การลาบของบ้านเฮาก็เหมือนลาบทั่วไป ลาบเป็ด ลาบไก่ ลาบปลานั่นละ แต่ว่าเฮาเปลี่ยนเนื้อซื่อๆ เป็นเนื้อปลาหมึกทะเล บักนาวบาดนี้ จื๊บ ซิมนำเลย ซิมไง ได้การบ่ หอม แล้วก็เฮาใส่หอมแดงก็ได้อยู่เด้ ได้บ่
ได้คือกันนั่นแหละ ใส่แค่นี้
แซ่บ เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นครับ ต้มยำกุ้ง
กุ้งยังตัวสั่น
กุ้งน้อยเด้ บ่แม่นกุ้งใหญ่ ต้มยำ
มันก็บ่น้อยปานใดดอก
ที่เฮา
มันหด
แบ่ง มีปลาหมึกพร้อมอยู่นี่ ในนี่ เห็ดฟาง ที่เฮาแบ่งออกไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นนะ มีปลาหมึก แล้วก็มีเห็ดฟาง
เห็ดเฟืองบ้านเฮา
เห็ดกินข้าวแลงนำกันนะครับ หลายอย่างเลยมื้อนี้ เทลงไปเลย ต้มยำกุ้งน้ำข้น ครับผมมื้อนี้ก็เป็นการว่าแนวอยากแนวกินเฮาก็เรียบร้อยเบิดทุกอย่างแล้วครับมีแต่ทะเล แต่ว่าทะเลมันก็ เป็น เฮามาปรับใหม่คือจั่งปลาหมึก ปลาหมึกทะเลเฮาก็มาลาบใส่ข้าวคั่วพริกป่น อันนี้เป็นหอยแมงภู่ครับผมก็ หนูดาวตำใส่ข้าวปุ้น แล้วก็มีต้มยำ ต้มยำกุ้ง ต้มยำน้ำข้น ครับแซ่บๆมากินข้าวแลงนำกันนะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้เฮาก็ ขอตัวครับขอตัวกินข้าวเนาะบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่ง ไว้สำหรับ คลิปหน้าครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ